แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้นล่างค่ะ ก็จะมีทั้งสกูชี่นะคะ แล้วก็ขนมญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตัวสกูชี่เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตามกระแสที่เขาออกมากันนะ ก็จะมีเป็นนี่ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นตัวถั่วลิสงค่ะ หรือไม่ก็ถั่วต้มนะคะ
ถั่วส้ม ถั่วต้ม
นี่ ก็คือด้านนอกเขาจะแข็งๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งมาก พอเราแกะออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นตัวสกูชี่ค่ะ เป็นเหมือนเนื้อเขานะ
ถั่วต้ม
นี่ด้านหน้าเขียนว่า Open Me Up ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ เป็นเค้ก rainbow มันไม่ถึงกับ rainbow นะ แต่ว่ามีหลายสี มีสีฟ้า สีเหลือง สีชมพูของอีริกนะคะ เค้กแบบนี้เพื่อนๆถามมาเยอะมาก ตอนนี้เหลือ 2 ชิ้นนะคะ จาก 5-6 ชิ้นหมดไปเรื่อยๆ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะจัมโบ้ของคิบุค่ะ สีชมพูนะคะ
ค่ะ
สีขาวหมดไปแล้ว คิบุก็เยอะนะที่เพจเราก็จะมีเป็นโคโลโซใช่ไหมเบรดของคิบุ
คอลโซเบส
ใช่หรือไม่ก็แพสเซลนะคะ ตามแอนตี้แอนที่เห็นกัน อันนี้ก็จะเป็นตัว
แอปเปิ้ล
แอปเปิลของ RED นะคะ มี
ค่ะ
2 สีนะคะ ในเพจมีสีเขียวกับสีแดง
ค่ะ
สีแดงขายดีมาก ในเพจเรานะคะ ก็มีของ iBloom ด้วยค่ะ จะเป็น Little Penguin นะคะ นี่ค่ะ ครบคอลเลกชันเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งกันได้ค่ะ ก็สีชมพูก็มี2หน้า สีฟ้า2หน้านะคะ
ค่ะ
น่ารักมากของ iBloom
หมอคนนี้เขินตัวนี้
น้องฟิวเก็บ และนี่นะคะจะเป็นของเล่ยเล่ยค่ะ จะเป็นตัวหมีแพนด้านะคะ
เลย
สีม่วง
ค่ะ
ที่จริงเขามี3สีแต่ว่า2สีนั้นหมดไปแล้ว แต่สีม่วงขายดีนะ
ส่วนกัน
นี่นะคะ ตอนแรกเอามาตั้ง20กว่าชิ้นนะคะตอนนี้เหลือ 5 ชิ้นแล้วค่ะ
โอ้ ขายดีสุดๆโอ้โห
อุ้ยขายดีมาก คือของอีลิกจะขายดีมากเลยนะคะ เนี่ยแล้วอย่างขาไก่อย่างเงี้ย ขาไก่นะคะ ของ อารีดี้หรือว่าอีลิกคือเอามา คือตั้งแต่เปิดเพจมานะคะ ขายดีมาก เอามาแต่ละรอบนะคะ 10-20 ชิ้นคือขายหมดไวมาก ตอนนี้เหลือชิ้นเดียว
ค่ะ ของอีลิกแบบโอ้โหแล่แล้ว
อารีดี้ก็ขายดี อันนี้นะคะจะเป็นไทยาโกะค่ะ นี่ตอนแรกก็เอามาเยอะเหลือแค่2ชิ้นแล้วนะ
ไทยาโกะ
ไทยาโกะ
หนูก็นึกว่าไทยากิ
ภาษาอังกฤษเรียกไทยาโกะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นของ คิบุค่ะอุ้ยชิ้นนี้ก็ขายดีนะ เพราะว่าเหมือนแบบสีมันสดใสนะคะ
ค่ะ
และชิ้นมันใหญ่
อุ้ยหนูชอบเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ขายดีมาก
มันเรนโบว์ด้วยนะ
ตัวเฟรนช์ฟรายตอนนี้ก็เหลือแค่ 2ชิ้นนะคะ
สอง
จาก10กว่าชิ้น เป็นเฟรนช์ฟรายของคิวตี้ คิวตี้ขายดีมาก
มันคู่กับแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม
แฮมเบอร์เกอร์ตอนแรกก็เอามาเยอะนะ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว เหลือแค่เฟรนช์ฟราย
หมดแล้วขายดีมากเพื่อนๆ
นี่ก็จะเป็นของอารีดี้ค่ะ เป็นครัวซองนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆชอบมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ
สโลใช่ไหมเนี่ย
น่าจะ slow นะ แล้วก็
ต่อไป
ซิกแพค เหลือแค่สีเดียวนะคะ ตอนแรกมีทั้ง2สีเป็นสีอ่อน สีนี้แล้วก็สีเข้ม เอามา10กว่าชิ้น เพื่อนๆถามกันมาเยอะมาก ตอนแรกหมดไปแล้วนะ แล้วฟิล์มก็ไปหาของมาเพิ่ม นี่ตอนนี้ได้2ชิ้น ของหายากมาก
หนกป้อน
ชิ้นนี้จะเป็นตัวอุนจินะคะ ของพี่เฟย์สีชมพู ชิ้นนี้ item แปลกมาก จะไม่มีตาขาวค่ะ มีแต่ตาดำ
ต่อไปค่ะ English bed
English Bread ของคิบุนะคะ Colossal Bread แล้วก็จะเป็นเค้กมุก
ค่ะ เค้ก อุ้ยหนูชอบ
เค้กมุก เค้กไข่มุกนะคะ
มาก
มี3สี
เอาชอบสิ่งนี้
ก็ตอนแรกเอามาอย่างละ2สีนะคะ
ค่ะ
ก็เหลือแค่นี้ ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตสีชมพู สีฟ้ากับขาวเนี่ย ฟ้าออกขาวๆ นี่นะคะ สกุชี่ด้านบนที่วางไว้ตรงนี้ก็คือหมดไปแล้ว มีในเก๊อีกนะ ในเก๊นี้ก็จะเป็นตัว โมนี้โมนี้ค่ะ
โมนี่
ตอนแรกเอามาเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะคะเหลือลายละไม่กี่แบบนะคะ
ค่ะ วันนี้น่ารักมากเพื่อนๆ
ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ นี่มีทั้งเป็ด กระต่ายหมีแพนด้า
เป็น animal เลย อันนี้เป็นครบเซตเลยค่ะ
นกแพะ มีหมด นี่นะคะ ตัว Animal โมนี่ Animal นะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเต็มเก๊นะ เหลือแค่นี้แล้ว
<laughs>
หมดไวมาก แล้วก็จะมีเป็นเสื้อลายสกุชี่ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ
ค่ะ
ก็เหลือ
เป็นเบรดดอ
คือมีแค่2ลาย มีเบรดดอนะคะ กับตัวปาวานมิลลี่เหลือ
ค่ะ
XL กับเนี่ยน้องฟิล อันนี้ไซส์น้องฟิลเลยปะเนี่ย
มันทาเบื่อเอ๊ะ
XL เหลือมิลลี่ XL ส่วนใหญ่จะเหลือเป็นสีชมพูนะคะ สีฟ้าก็จะเหลือเป็นไซส์เล็กๆ เป็น L อ๋อ XL ก็มีแต่ว่าลายอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆนะ เพราะบางทีอยากได้สีฟ้าเป็นมิลลี่มั่ง แต่ก็เหลือแค่สีฟ้าเบดดออย่างเงี้ย เพราะมันก็หมดไปเยอะมาก
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเกะล่างค่ะ เกะนี้เกะนี้
ค่ะ
เกะนี้นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นตัว
ค่ะ
tiger ของตัวแองจี้หรือเปล่า
เหมือนแมวเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แองจี้นะคะ เป็นของโอริเคอร์ค่ะ
เอาเชิง
เป็นแบรนด์ใหม่เนาะ ตอนแรก
อันนี้รถถัง
เอามาสีละ2 ที่จริงมีสีฟ้าด้วยนี่ถ้าพี่จำไม่ผิด หมดแล้ว เหลือแค่2สีนี้ อย่างละชิ้น
น่ารัก
ใช่
อ่ะ
ชิ้นนี้นะคะ มีทั้งหมด2สี สีชมพูกับสีแดง ก็คือเอามาสีละ10นะคะ ตอนนี้เหลือสีแดง1ชิ้น เพื่อนๆถามมาเยอะมาก เหมือนมันจะ slow แล้วก็กลิ่นหอมนะ
ใช่สโลว์ด้วย
แล้วก็ตัวแยมโลแพนด้านะคะ
สวยมาก
เอามา10ชิ้นเหลือ2ชิ้น งงมากนะคะ ตัวนี้หมดไวจริง
โอ้ เหมือนแบบมันเหมือนไอติ
ใช่
มแบบ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็น rabbit ของเล่ๆนะคะ ฟิล์มเอามา2สีคือสีขาวสีชมพู สีละ10ชิ้น เหลือสีชมพู1ชิ้นนะคะ
ค่ะโอ้โห
มันหมดไวมาก
ของขายดีมาก
ใช่ค่ะ คือส่วนใหญ่สกุชชี่ก็ออกเยอะ แล้วก็จะเป็นอาริดี้นะคะ
ค่ะ
เป็นตัวกล้วยแล้วก็แครอทนะคะ เอามาอย่างละ5ก็เหลืออย่างละ1นะคะ ตอนนี้
นะเอาแครอทมาฝาก
อันนี้เป็นเหมือน
แตงโม
แตงโมหมดแล้วเหรอ เอามาโอ้โห เกือบ20ชิ้นตอนแรก เหลือชิ้นเดียว
โอ้โหแบบ
โอ้ย ขายได้เรื่อยๆ
อาจจะแลแล้วนะ
ไม่แน่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นเบรดโดนะคะเป็นขนมปัง
ค่ะ
นี่นะคะ เหลือชิ้นเดียวตอนแรกเอามาหลายแบบมาก คือมันมี แบบละ2 แล้วนี่ก็เอามา 4-5 แบบก็เกือบ10กว่าชิ้น ตอนนี้เหลือชิ้นเดียว
อันนี้เป็นแบบพร้อมแพ็กเกจนะคะ
<laughs> พอแบบชิ้น2ชิ้นนี้จะเป็นเหมือนครีมพับนะคะ มี3สี เอามาสีละ5นะคะ เหลือแค่2ชิ้นค่ะ เหลือสีชมพูกับสีช็อกโกแลต
นี่น่ารัก
เดี๋ยวมาดูอีกเก๊หนึ่งนะคะ จะเป็นสกุชชี่เหมือนกันเก๊สุดท้ายแล้ว ชิ้นนี้นะคะจะเป็นเค้ก rainbow ของร้านชวาค่ะ เป็นแพ็กเกจใหม่นะ
ค่ะ
แพ็กเกจตรงสีอะตรงฐานเขาใหม่ คือชิ้นนี้เอามา5นะคะ เหลือชิ้นเดียวที่จริงก็จะมีแพ็กเกจสีฟ้าด้วยแต่ก็หมดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมี size mini เอามา10ชิ้นนะคะ หมดไปแล้ว
บัวเบ๋
หมดไปแล้วนะคะเพื่อนๆถามหากันเยอะมาก อันนี้ชิบูย่าโทนะคะ rare แล้ว
ค่ะ
เอามาเกือบ20ชิ้นนะคะ เหลือสีเดียว
โอ้โห
สีเนี้ยเหลือสีชมพู แล้วก็เป็นน้องหมาเฟรนชี่นะคะ
ค่ะ
เอามาสีละ5หรือเปล่า เอามา3สี ตอนนี้เหลือสีน้ำตาลสีเดียวนะ แล้วก็จะเป็นชูครีมแยมโลนะคะ เหลือชิ้นเดียว อุ้ยเมื่อก่อนเอามา10-20ชิ้นนะคะ เหลือสีช็อกโกแลตเหลือชิ้นเดียว ชิ้นนี้นะคะ พิมพ์ก็แบ่งมาให้นะ ยังมี QR code ของร้านพิมพ์อยู่ <laughs> แต่อันนี้เป็นของชูครีมนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นของ iBloom ค่ะ เป็น Gold นะคะ เป็นทองไซส์มินิค่ะ
ทอง
อุ้ย
แบบทองอันล้ำค่านะคะ
ชิ้นนี้เอามา10เหลือ2ค่ะ เพื่อนๆก็ถามกันเยอะนะ เหลือ2ชิ้น แล้วก็จะเป็นปลาโลมาของทางร้าน Made in Japan นะคะ
ค่ะ
เอามาสีละ5นะคะ เหลือสีฟ้า2ตัว โอ้ย ขายดีมาก
สีฟ้าก็สวย
ใช่ แล้วก็จะเป็นตัว Tanker ไซส์มินินะคะ
ค่ะ
แป๊บนะ เดี๋ยวฟิล์มดูก่อน เหมือนจะเอาแมวมา5หรือ6ตัวเนี่ย
เล็กมาก
เหลือ2ตัว แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูอ๋อ ตัวนี้ เขาเรียกชิคุว่าหรือเปล่า แค่เป็นเหมือนไส้กรอกอยู่ข้างบนนะคะ เอามา6เหลือ2ค่ะ แล้วก็หน้ายิ้ม หน้ายิ้มเหมือนจะเอามา8นะคะ เหลือ2หน้ายิ้มขายดีแล้วก็หัวสิวเอามา6เหลือ2ต่อไปนะคะจะเป็นยัมมี่แบร์โคนไอติมค่ะเอามาสีละ5นะคะ
ค่ะ
เป็นสีพูสีช็อกเหลือแค่สีละ1นะคะ ขายดีมากสกุชชี่เพจเรา นี่ก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวขนมญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมด4เกเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูจากตัวนี้ก่อนค่ะ จะเป็นเหมือนน้ำเปลี่ยนสีลิ้นนะคะ
ค่ะ
นี่ต้อนรับฮาโลวีนตอนนี้เหลือกล่องเดียวนะ เอามา10กล่องเหลือกล่องเดียว นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะมาบอกคร่าวๆนะ เพราะขนมญี่ปุ่นเยอะมาก
ค่ะ
แล้วฟิล์มก็จะอัปเดตในเพจเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชักโครกนะคะ
ค่ะ
แบบนั่งยอง <laughs> นี่ แล้วก็มีเป็นทำแบบว่าขนมญี่ปุ่นแบบเป็นผงผสมน้ำ อันนี้เป็นโดนัท
ค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้า เป็นน้ำซ่านะคะ แล้วก็เป็นชักโครกเป็นต้อนรับฮาโลวีน แล้วก็จะมีเป็นตัวไอติมนะคะ
ค่ะ
น้องฟิวชอบทำ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้พุดดิ้ง พุดดิ้งขายดีมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วย เซตนี้คือมีมานานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้จะเป็น อันนี้เหมือนแพ็กเกจเขาทำใหม่ ก็จะเป็นเหมือนว่าชุดข้าวกล่องเบนโตะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นกับแกล้มค่ะกินกับเบียร์ชินจังนะคะ เหมือนจริงสุดๆ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เด็กทานได้แล้วก็ทำกินเองได้นะคะ เดี๋ยวมาดูชั้นต่อไปกันค่ะ เกมนี้นะคะ ฟิล์มก็จะโชว์เป็นตัวมาม่าเกาหลีก่อนนะ คือชิ้นนี้มีเป็นลังเลย ก็จะเป็นแบบชีสนะคะ กับแบบเย็น นี่ค่ะ ชอบทานนะคะทานกันเองทุกวันเลย อร่อยแล้วก็จะมีเป็น choker นะคะเป็นสีสายรุ้งเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากคือถ้าเป็นดำล้วนหมดแล้วอันนี้เป็นกำไลนะคะแบบคอไม่มี แล้วก็เดี๋ยวมาดูขนมญี่ปุ่นกันส่วนตรงนี้นะคะที่อยู่ตรงตักฟิล์มก็จะเป็นพวกขนมญี่ปุ่นแบบน้ำนะคะมีเป็นเจ้าหญิงคิตตี้พีชแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะแนวผู้ชายนี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ เป็นตัวการ์ตูน
เบียร์ชินจังก็มีนะคะเยอะมาก
แล้วก็เป็นขนมญี่ปุ่นอีกนิดนึง
แล้ว ใช่
ก็เป็น
นี่ทดลองวิทยาศาสตร์ก็มี
ทาโกยากิ
ใช่ฟิล์มชอบมาก ชอบทำ
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
นี่ถ้าเพื่อนสนใจนี่ก็ไปดูหน้าเพจได้เลยนะคะอันนี้เป็นปลาหมึกหยดเป็นน้ำๆนะ
อันนี้อร่อยมากนะเพิ่งเคยกินแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนอัดลงไปนะคะเป็นเหมือนเป็นลูกอมแบบเม็ดแต่ว่าเราต้องทำเองนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำแล้วก็เป็นเหมือนเยลลี่
น้องฟิวชอบกินมาก
ฟิล์มชอบทำอันนี้นะคะมีเหมือนเป็นเกี๊ยวซ่ากับตัวราเมง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะ
กระทะ
คือมีหลายรสมากนะตอนเอามาตอนนี้เหลือแค่แบบเดียวค่ะป๊อปคอร์นนะคะทำเอง
รส
รส black pepper นะคะจะเป็นพริกไทยค่ะพริกไทยดำ
ค่ะ
นี่วิธีการทำก็คือ โดนความร้อนด้านล่างแล้วมันก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับ
ค่ะ
ถ้าไฟแรงมันก็จะระเบิดแรงตูม
ปรุง
นี่นะคะขนมญี่ปุ่นก็
ค่ะ
นี่ไอติมเย็น
เย็น
อร่อยมากชอบมากอร่อยสุดชอบสินค้าขายดี นี่นะคะแล้วถ้าเพื่อนสนใจอีก ก็ไปดูหน้าเพจนะเพราะฟิล์มกับฟิวก็จะมาอัปเดตสินค้าเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ได้รีวิวเป็นเพจ
ค่ะ
Film field SHOP นะคะมีทั้งของเล่นมากมายสไลม์ขนมญี่ปุ่นแล้วก็
ค่ะ
squishy นะคะฟิล์มกับฟิวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะเกือบทุกวันค่ะแล้วก็ช่องทางการดูภาพสินค้านะคะก็ตามนี้ค่ะเพจ
ค่ะ
Film field SHOP นะคะ IG Film field SHOP แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะคือเพจ
ค่ะ
Film field SHOP ค่ะทั้งมาใน inbox นะคะแล้วก็ ID ตามนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆสามารถมาอุดหนุนฟิลฟิลได้นะคะ
ของก็เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องไปก่อนใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ